สวัสดีค่ะ มาพบกับฤกษ์แต่งงานประจำเดือนพฤษภาคม 2565 กันนะคะ สำหรับเดือนนี้จะมีฤกษ์ดีวันไหนบ้างดังนี้เลยค่ะ วันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม ตรงกับวันขึ้น 7 ค่ำเดือน 6 ปีขาล วันอังคารที่ 10 พฤษภาคม ตรงกับวันขึ้น 10 ค่ำเดือน 6 ปีขาล วันศุกร์ที่ 13 พฤษภาคม ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 6 ปีขาล วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤษภาคม ตรงกับวันแรม 4 ค่ำเดือน 6 ปีขาล วันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคม ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 ปีขาล และฤกษ์ดีวันสุดท้ายของเดือน ได้แก่วันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน 6 ปีขาล แล้วกลับมาพบกันใหม่กับฤกษ์ดีฤกษ์มงคลฤกษ์แต่งงาน ประจำเดือนถัดไปได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ